ที่เป็นส่งมายิงแล้วมันไปตกใส่พื้นที่พลเรือนของบ้านเราเนี่ย แล้วก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ คือเอาไปตั้งเอาไว้ในพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
นะฮะลักษณะคล้ายๆกับเป็นโล่มนุษย์
ใช
เพ่ราะว่าถ้าเกิดไทยอยากจะทำลายอาวุธ
อ่ะ
ไทยก็ต้องโดนตำหนิเรื่องของมนุษยธรรม
เอาไปโดนชาวบ้านโดนเด็กอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวไทยก็คือจะงานเข้าก็เลยใช้วิธีนี้แหละค่ะ
ครับ แล้วชาวเขมรเขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ชัดเจนว่าอยู่ในพื้นที่ชุมชนด้วย
อ่า ค่ะ
ชาวบ้านยืนดูร้องโอ้ตะโกนโห่ร้องกันหลังจากที่ยิงออกไปจนหมดหน้าตักอ่ะ
ค่ะ
และยังพบว่ามีการเผยแพร่คลิปวิดีโอขณะที่ทหารฝั่งเขมรกำลังเสริมกำลังลำเลียง รถยิงกระสุน BM21 เข้าในพื้นที่ชุมชนซึ่งอยู่ไม่ห่างจากชายแดนในคลิปนี้ครับ
ค่ะ
นะฮะค่อยๆลำเลียงนี่ก็มีเขาก็เตรียมเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะยังมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอขณะที่ทหารกัมพูชากำลังโหลดจรวดเขาเรียกขีปนาวุธ
ค่ะ
PSL 03ที่เรากำลังกังวลพูดถึงกันอยู่เนี่ยนะฮะเพราะพิสัยระยะการยิงเนี่ย70 ถึง130 กิโลเมตร
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่านี่นี่นี่
โหลด
ค่ะโหลด
จ้า
กระสุนเงี้ยเหรอ
เตรียมเอามาใช้อะไรหรือเป็นข่าวแค่ปลุกปั่น
ค่ะ
เป็นการข่มขู่หรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าเป็นคลิปจากทางฝั่งกัมพูชาเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้จะเอามาตอบโต้ยังไงหรือไม่เพราะตอนนี้มันมีกระแสข่าวแชร์ในโซเชียลของไทยนะครับบอกว่าในรัศมี130กิโลเมตรขีดเส้นเอาไว้เลยมีจังหวัดไหนมีพื้นที่ไหนอยู่บ้างก็ให้เฝ้าระวังกันนะครับหลังจากที่มีปรากฏการณ์ข่าวสารความเคลื่อนไหวเรื่องของอาวุธที่มีประสิทธิภาพหลายอย่างโอเคมี
ค่ะ
PSL 03ก็ตัวนี้
ค่ะ
RM 70 BBM
อืม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักของ Khuninn ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ไปที่บ้านนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ การขับรถของผมที่ไป จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นะครับ ไปเพื่อไปรับเจ้านายนะครับ พอดีเจ้านายเป็นประเทศ ทางฝั่งยุโรปนะครับ พอดีท่าน
งดถ่ายภาพนะครับ
จะกลับมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าทางสถานทูตนะครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์
ได้ แจ้งเตือนนะครับว่า
งดถ่าย
ทาง
รูปถ่ายภาพ
คนของประเทศของประเทศของเจ้านายนะครับ ถ้ามี
ฝาก เป็นกำลังใจให้
อยู่ในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงต่อเกิดสงครามนะครับ ก็ให้รีบนะครับ ให้รีบออกจากพื้นที่ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ท่านก็เลย เรียกผมนะครับ ให้ไปรับจากบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อที่มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ออกภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นประกัน อย่างเช่นทุกสิ่งทุกอย่างคือ
ขอส่งกำลังใจ
ทางรัฐบาลจะไม่ยอมรับไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ท่านก็เลย
คุ้มครอง
เรียกผมให้ไป ไปรับจากบ้านมาเพื่อมาที่กรุงเทพนะพักผ่อนที่กรุงเทพนะครับ ประมาณนี้ แล้ว <coughs> พอผมไปถึงบ้านนะครับ ผมก็เจอกับ ญาติพี่น้องที่อยู่ที่บ้าน ส่วน บ้านผมนี่อยู่จังหวัด บ้านเกิดอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ว่าผมไปบ้านผมเองอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพลับพลาชัยเนาะ พอดีเจอกับญาติพี่น้องก็บอกว่าในโซนที่อยู่นะครับ เป็น โซนพื้นที่สีแดง มากๆนะครับ คือ สุ่มเสี่ยงต่อการโดน วิถีของจรวดที่ทางฝั่งโน้นเขา ขู่ว่าจะยิงนะครับ เป็น
เวลา
ขีปนาวุธวิสัยไกลนะครับ ประมาณนี้น่าจะยิงได้ประมาณน่าจะเกิน130 กิโลเมตรอะไรประมาณนี้ครับ คือ ทางที่บ้านทุกๆคนก็ต่างก็วิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือ
ก็เป็นเช่นนั้น
ถ้าในกรณีที่ต้องอพยพจริงๆนะครับ คือ ไม่รู้จะอพยพไปที่ไหนเนาะ คือ ขีปนาวุธ <coughs> วิสัยไกลของ ประเทศเพื่อนบ้านเขาแบบยิงได้ไกลมากอะไรประมาณนี้คือทุกคนก็ ต่างก็วิตกกังวล
ซึ่งเรื่องราวนะครับวันนี้นะครับก็เป็นแหล่งทำงานอยู่นะครับก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจากชายแดนนะครับบอกเป็นแหล่งก็จะถามเรื่องราวนะครับชายแดนที่มีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่
24
24 นะครับก็คือก่อนอื่นเลยนะครับที่สื่ออะไรเนาะนะครับ
ผมชื่ออินนะครับอินเผ่าพันธุ์ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ผมทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าทางครอบครัวคุณแม่พี่ชายพี่สาวพี่สะใภ้ครอบครัวก็อยู่ที่บ้านหมดเลยทั้งทุกคนใช่ครับ
อ๋อที่บ้าน คือบ้านพี่อินนี่ใกล้กับ สถานที่ที่ว่าปะทะกันแม่นบ่ใช่บ่
ก็ประมาณจากจุดเกิดเหตุจากตรงนั้นมาที่บ้านประมาณสัก60 กิโลบวกลบประมาณนี้ครับ
อ๋อ 60 กิโลถ้า ใส่อาวุธที่ว่าหนักๆก็ถึงนะถึงบ้าน
ถึงครับถึงครับผม
แล้วหมู่บ้านพี่อินนะครับในสถานการณ์วันนี้แล้ววันที่ 26 นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ณปัจจุบันนี้ขึ้นโซนสีแดงโซนเฝ้าระวังเตรียมตัวเพื่อที่จะอพยพออกจากพื้นที่นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะอพยพนะครับแต่ว่า ทางหน่วยงาน เขาให้เฝ้าระวังเตรียมพร้อมเพื่อมีสถานการณ์เร่งด่วนก็จะได้ อพยพทันที
ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมตลอดเนาะเตรียมความพร้อมตลอดนะครับ
เตรียมความพร้อมตลอดใช่
แล้วปัจจุบันนี้นะวัน เมื่อเช้านี่พี่อินก็กลับใช่ไหมเพิ่งมาแต่บ้าน
ใช่ครับเมื่อเช้าผมออกจากกรุงเทพประมาณตี 4แล้วก็ไปถึงโน่น8 โมงกว่าๆนี่แหละแต่ผมไปรับพอดีไปรับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเขา เป็นชาวสวีเดน เขามีสามีชาวสวีเดนแล้วสถานทูตบ้านเขาอ่ะให้ คนประเทศสวีเดนอ่ะออกจากพื้นที่เร่งด่วน
อ๋อ
24 ชั่วโมง
ออกตรงนั้นออกจากพื้นที่เร่งด่วนเลย
ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์ก็แล้วกลับไปบ้านยังมีที่ว่าสู้รบไหม
เมื่อเช้ามีนะครับแล้วเมื่อสักพักเนี่ยประมาณสัก5 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยผมโทรไปคุยกับพี่ชายที่อยู่ที่อำเภอปราสาทพี่ชายบอกว่าณตอนนี้ได้ยินเสียงบึ้ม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 2-3 ครั้ง แต่พี่ชายเขาอยู่ตรงนั้นพี่ชายเขายิงได้ยินแบบตลอด
อ๋อแต่จริงๆแล้วนะครับเมื่อวานนะครับก็ได้ยินว่า
ครับผม
สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าประธานาธิบดีเนาะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่า
ประธานาธิบดีทรัมป์
สั่งหยุดแล้ว สั่งหยุดให้หยุดยิงแล้วแต่ว่าทางฝ่ายที่ว่ากัมพูชาเขาก็ยังไม่หยุดเนาะยังยิงมาอยู่
ฝั่งโน้นเขายังไม่ยิงหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแต่ว่าคือก็ได้ยินข่าวว่าฝั่งโน้นอ่ะเขาก็ ไม่ค่อยจะ คือฟังสมาคมโลกสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แม้กระทั่งเขายิง
อ๋อ
ลงมาเขาก็ยิงไม่ได้
ใส่ทหาร
พุ่งเป้า มาที่ทหารโดยตรงเขาพุ่งเป้ามาที่พลเรือนบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลอะไรนู่นนี่นั่นอะไรไป
อันนี้คือ
นะครับ คือบางที อย่างประเทศไทยถ้าเกิดเขาไม่หยุดเราก็ต้องตอบโต้ใช่ไหมครับผม ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ หิวในสงครามอะไรประมาณนี้คือ ทุกการสูญเสียย่อม ไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วนะครับ การสูญเสียนี่ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นเมียไม่ว่าเป็นผัวใครนู่นนี่นั่นคือความสูญเสียคืออะไรที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดนะครับ ก็ หวังอย่างยิ่งนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างจะ ลงเอยทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวไป คลี่คลายในเร็ววันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทหารที่อยู่ในหน้าพี่ๆทหารไทยทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในหน้าที่ ปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับขอให้ พระรัตนตรัยคุ้มครอง ขอให้ทุกท่านปลอดภัยทุกๆคนนะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองปกปักรักษาชีวิตของ ทุกท่าน อย่าให้มีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกท่านที่อยู่ด้านหน้าแล้ว ประชาชนที่ อพยพก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนนะครับอย่าได้มีภัยอันตราย ถึงตัวนะครับขอให้ อยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอส่งกำลังใจไป ให้พี่ทหารที่อยู่แนวหน้าด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่านขอให้ปลอดภัยนะครับ จาก Khuninn_family นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณอินขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ